ให้หนูถามก่อน
นี่ยัง
ไอจะกินเนื้อหรือไอจะกินนม
อาจจะกินเนื้อหรือกินนมเนื้อนมครับ เนื้อนม
แก้ว
<laughs> แก้วพี่น้องครับผมเพิ่นเป็นแฟนครับพันแท้สติแต่ตำเด้
แมน
สติแต่ตำนี่เป็นผัวอันบ่เอาทำอีหลี
เขาเป็นผัวหนูเขาบอกให้หนู่เปิดโต
นี สติแต่ตำนั่น
แมน
เป็นผัวเจ้าแต่ไว้เปิดตัว
แมนหนูเป็นเมียเก็บแม่อาย
แสดงว่า เมียเก็บโอ
เสียใจให้จังไหน้นี่
ย
ตามหาน้ำ
แต่ได้ตัวอันนี้พนักงานอยู่ร้านนะครับนี่ พนักงานอยู่ร้านนะครับ
มีบริการย่างให้ด้วยนะคะ
สามารถย่างให้พร้อม โอ้โหดูเนื้อครับ โอ้โห ดูจานปองครับ ดาดน้ำห่อนพี่น้อง
เอาแบบชุ่มฉ่ำเลยครับ
ครับผม โอ้โห ร้านนี้ที่ เตาถ่านโพนยางคำปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอไชยวานข้างรถน้ำตาลพี่น้องครับ จันป่อง
สวัสดีครับ
ฝ้าไปใส่นี่
ฮะ
ฝ้าไปใส่
ห่วยไอ้ยังไม่ไกลเลยกินน้ำหอมไหม ผมซื้อลาบ
<laughs> สวัสดีที่ปั๊มปตท.อำเภอไชยวานอุดรธานีพี่น้องครับสายมือนี่ไปอุดรครับขวามือนี่ไปสกลนครนะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.นะครับเรามาแวะ รีวิวร้านน้องไส้น้องไส้เสียคอบบาท KCG King ครับราโกครับกับร้านเตาถ่านโคขุนโพนยางคำพี่น้องครับเป็นร้านมุมนี่นะครับ เป็นร้านมุมนี่พี่น้องครับผมนะอ่ะปะเดินทางครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งทีมงานนะครับวันนี้ มีความแสบความนัวสำไหนเฮาจะเดินทางไปเยี่ยมยามถามข่าวไปเบิ่งกันครับผม นะฮะทีมงานครับพี่น้องครับนี่ร้านเรานะฮะ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับเสี่ยแคปครับ
ครับ
สวัสดีครับเจ้าของห้างครับ
ฝากร้านด้วยนะครับผม
ซื้อร้านมาไหนก็
โคขุนเตาถ่านสถานีปตทนะครับผมครับฝากร้านด้วยนะครับ
ปตทนี่เนาะ
อยู่อำเภอชวานนะครับผมครับ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศข้างในครับ ทักทายทีมงานครับสวัสดีพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีเสี่ยครอบครับผมอันนี้ผู้อันนี้เพื่อนอ้ายผู้นี้เพื่อนน้องในเครือของ
น้องสมัย
น้องสะใภ้วันนี้โอ้โห เป็นปอบบวมมาบวมมานั่ง
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ค่ะอากาศเย็นโบนัส
อากาศเย็นโอเคโบนัสค่ะโอ้ยรับโบนัสได้ปีนี้สวัสดีครับพี่ปีเตอร์ เขาจากเขาศกนะฮะ นะเราจะเจอกันที่เขาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ทีครับโอ้สวัสดีทีมงานนะฮะ โอ้โห ป้าดสวัสดีสาวสวยพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
แคทค่ะ
น้องแคท อยากเลี้ยงแมวดิ เหลือจากโตบ่ล่ะ
ไออยากได้จักตัว
โอ้สวัสดีน้องเอย่าด้วยนะครับผม เริ่มเห็นแม่ทัพไง โอ้ยเฮียปีเตอร์บังพี่น้องครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวร้านน้องไส้เจ้าของและพี่น้องเด้อนะครับมีโอกาสที่จริงผมมาสิมาโดนนะพี่น้องเปิดน่านแล้วแต่ว่าบ่เคยได้มาเทือมือมีโอกาสดีนะที่ท่องโอ้ยอิจฉาคนเด้นะครับสวัสดีครับอันนี้คือมเหสีของเสียแค่คนนะครับผม
ฝากร้านด้วยนะคะเตาถ่านโคขุนโพนยางคำสถานีปตทโรงน้ำตาลค่ะ
รถน้ำตาลของเชฟพันเนาะ พี่น้องครับเบิ้งครับเรื่องของนะครับอันนี้คือเนื้อผมไม่รู้ว่าเนื้อยังล่ะเป็นเนื้อพวกคุณกันแล้วกันก็จะเป็นดูกซวง
ดูกซวงดูกซวง
มีจงมีแจวหลากหลายราคากะบ่แพงเกินไปปุ้ยพี่น้องครับผมอยากกินในยาพวกนมเนี่ยครับพี่น้องครับผม
นะครับผม
อันนี้พนักงานอยู่ร้านนะครับนี่ พนักงานอยู่ร้านนะครับ
มีบริการย่างให้ด้วยนะคะ
สามารถย่างให้พร้อมปาด ปาด แล้วนี่เอาดูแลอาจารย์ป่องเด้อเดี๋ยว
ก่อนบ่
ดูแลอาจารย์ป่องเดี๋ยวเสียครบ จัดการให้ดอกมือแรง เสียครับค่าเสียใจดูแลฝากดูแลอาจารย์ป่องกันเด้อ ได้บ่ได้บ่ให้อ้ายได้บ่นี่ พี่ปีเตอร์ว่าไงครับ แต่ว่าผู้หญิงข้างหลังก็กัดเขียวแล้วครับผมนี่คุณแม่ไอ้ย่างเรานะครับน้องสลาคนงาม <laughs> นะครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับความแสบความนัวฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อนะครับฝากร้านน้องไส้ในห้อยเดินหน้าได้ในธุรกิจกับช่วงบรรยากาศของกากับช่วงโควิดนี่ที่เดินหน้าไปไหนเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าข้างในไปรีวิวข้างในก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านพี่น้องครับพี่น้องที่บ่อยากนั่งข้างนอกอยากนั่งในร้านเรามีโต๊ะนะครับบริการท่านนะฮะ สะอาดพี่น้องครับเป็นร้านที่สะอาดนะครับฝากไว้กับร้านเตาถ่านโคขุนโพนยางคำสถานีปตทโรงน้ำตาลอำเภอไชยวานพี่น้องจังหวัดเบอร์โทรศัพท์ 0989689173 นะครับเตาถ่านโคขุนโพนยางคำพี่น้องครับเห็นสัญลักษณ์นี่พี่น้องแวะมาได้เลยเด้อนะครับฝากร้านน้องไส้เนี่ยนะครับเรามีนะครับเรื่องของอาหารแช่แข็งนะครับเป็นเนื้อสันข้อเนื้อต่างๆนะครับนี่ร้านน้องไส้ฝากแล้วกันครับที่นี่ราคา
279 บาทค่ะ
คิดเป็น
ทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
อ๋อ 279ต่อหัว
ใช่
ท่านไหนบออ่านพี่น้องครับเบิ่งไปครับอิ่มไม่อั้นที่ท่านละ279 บาทบอจำกัดเวลาเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
คุณแม่ได้เลขตัวได้ครับวันนี้ <laughs> นะครับผมขออยากไปดูแลพี่น้องทั้งนอกแล้วกันครับ ครับ และนี่คือบรรยากาศข้างนอกพี่น้องกับผมนะฮะปาด อุ้ยจันป่อง เจ้าคือโพดคือพ่อเถอะจัน ฮะ
ยังไง
ให้หนูถามก่อน
นี่ยัง
ไอจะกินเนื้อหรือไอจะกินนม
อาจจะกินเนื้อได้กินเนื้อนุ่มครับ เนื้อนุ่ม
แก้ว
แก้วพี่น้องครับผมเพิ่นเป็นแฟนครับพันแท้สติแต่ตำเด้
แมน
สติแต่ตำนี่เป็นผัวอันบ่เอาทำอีหลี
เขาเป็นผัวหนูเขาว่าให้หนู่เปิดโต
นี สติแต่ตำนั่น
แมน
เป็นผัวเจ้าแต่ไว้เปิดตัว
แมนหนูเป็นเมียเก็บแม่อาย
แสดงว่า เมียเก็บโอ
เสียใจให้จังไหน้นี่
ย
ตามหานำ
ทะเลตนวันนี้เราจะมีศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งพี่น้องครับ นั่นคือ ผู้บริหารจากนะครับจิตเจริญนะครับผม JRC นะเนาะ จิตเจริญคอนกรีตแม่ทัพใหญ่เฮ้าป๋าเอฟกับแม่จิตพี่น้องครับไปฟังล่ำจากเพื่อนครับพี่น้องครับผม พูดนะ นี่ <laughs> ไปฟังพี่น้องย่ำล่ำเป็นพ่อกับแม่ของ <coughs> คุณแม่สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
โฆษณาแม่นบ่ค่ะลูกเตาร้านเตาถ่านแม่นบ่ค่ะ
แมนครับผม แมนครับ
โอ้เดี๋ยวแม่ขอฝากก่อนล้ำเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีพ่อครับสวัสดีครับผม ครับแม่เอาเราไปฟังเนี่ย
เดี๋ยวเด้อค่ะถามหมอแคนก่อน
นี
หมอ่แคนโอ้ยโอ้ยด็อกเตอร์เป็นจังซี่ล่ะเดี๋ยวเด้อเพิ่นเรียนมาบ่คือเฮา
เออ
เอ้ยป้าเอ้ยป้าห้องตึง ข้ามเขาครึ่งไปเชียงใหม
นี่่
ว่าเล่นรถเต้นเทียนแลนปีสวีนางนอนสู้น้ำตาย้อย
ปาดลูกข้อแม่เสียงขาดปัดปัด
แม่นสู้ยามเอ้ย น้ำตาย้อย แม่นสู้ยามเอ้ย เออ โอ้ยละนา
เอ้ยสวดสวดพี่น้อง
อันนี้ต่อจากนี้จะเริ่มต้นต่อก่อนซอง
เออ
ของผัวเมียทำหน้าทุกกันกระจนแล้วพอจะตาลงแล้วตาเว้นก็ไก่คำพอบักคำขึ้นเจ้าสิโลกา แม่นแน่เด้อสิโลกา แม่นแน่เด้อ เอ้ย เอ้ย โอ้ยละนา
นี่สวดสวดพี่น้อง
ได้แล้วนี่ละจ้า
นี่คือท่านประธานนะครับ บริษัทใหญ่เฮ้านะครับพี่น้องครับผมนะครับ JRC นะครับผม โอ
เอา
้
แต่ไม่ได้รับไม่ฟังเลยสิว่าจักจะตุน
สุดยอดพี่น้องครับพ่อ อันนี้ลูกสาวบ่
ฮะ
ลูกสาวบ่
อันนี้ฟังว่า
ให้จันปองคนไหนก่อน
ลูกสาวพ่อ
ให้จันปองคนไหน
ฮะ
ให้จันปองคนไหนนี่แม่
โอ้ยเอ็ดยังไงก็สร้าง ขอใครอีพ่อนั่นน่ะคือไปกินของยี่ที่บ้าน แต่ว่าเพิ่นก็ฮัก
มาว่าให้เขาได้เกิดไม่ทองให้เขาได้
นี่บรรยากาศเบานุ่มข้างบนกันพี่น้องครับผมนะฮะ นะครับผมFC เขาโศกครับที่ไหนนะครับเราจะไปเจอกัน
แองกัสครับผมเดี๋ยวไปแองกัสแคมปิ้งนะครับ
แองกัสนะครับ แคมปิ้งที่เขาโศกนะฮะ
เดี๋ยว คุณนายมี่ดูแลเป็นพิเศษเลยครับผมที่เขาตกสุราษฎร์ครับ
โอเคครับเจอกันสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
แรงตายได้บอลนี่ แรงเราชัดเจน
ชัดเจนครับ
อ่ะเอามารีวิวกันต่อพี่น้องครับผมนะฮะความแสบความหน่วยนานลงซ่าเข้าฝากร้านน้องชายด้วยนะครับกับร้านโคขุนเตาถ่าน โพนยางคำที่สถานี ปั๊มน้ำมันสถานีบริการน้ำมันนะครับที่โรงน้ำตาลอำเภอไชยวานเนาะพี่ที่เนาะ อำเภอไชยวานอุดรธานีฝากพี่ฝากน้องไว้กันแล้วกันครับผมนะฮะประมาณนี้พี่น้องครับจะเป็นการย่างเนยนะครับเราจะใช้เนยนะครับพี่น้องครับสะอาดนะครับพี่น้องครับน้ำจิ้มนี่เลือกได้เลยหลายรสชาติหลายแบบมาแนวนะครับผมอยากกินเครื่องดื่มไม่อยากกินนมกะ <laughs> แล้วแต่นะครับผมโอ้ย นะฮะสุดยอดพี่น้องครับผมเอาเนยใส่พี่น้องครับ อายิปังลองหยิบเนยลงสิ สักชิ้นหนึ่งฟังทั้งอายกันเลยเด้อ เออนี่ เคี้ยวแล้วบอกละ นี่พี่น้องครับวิธีการย่างเนยนะครับ เนื้อเรามีสะอาดสะอาดนะครับ อันนี้น้ำท่อมนะครับ ผมของผมนะครับพี่น้อง นะครับผมเอาจัดปองลุยเอาให้พี่น้องเบ้างเนี่ย
มานี่หนูจะ
อุ้ย
ไอ้ปองมาหนูจะย่างสุกินดอกไอ้
ปลา
ไม่นี่ผัวหนูมากปะนี่
ให้ผัวเจ้า
ไอ้สาธิตแหม
จะตั้มน่ะ
ตั้มแหม
สาธิตใจตั้มผัวเพิ่น
เพิ่นมาบ่จ้า
บ่ได้มามีได้
หยังขอนอกใจผัวมือหนึงได้บ่
ได้ผู้ใดเสี่ยวผู้ใด
มือนี้ก็ขอไอ้ปองกันก็ได้ผัวบ่มาแหม
โอ้ ไอ้นี่จะเป็นหมาตัวนึงอะเนาะ
ไอ้ยังไปบอกเพิ่น
โอ้ อะไรอะไรอะไรพี่น้องครับ
อามาหนูจะย่างเดี๋ยวแล้วบ่
เอาพี่น้องครับอุ้ยเอา
เป็นตาแซ่บ
ฝากไว้กับนะครับร้าน โคขุนเตาถ่านโพนยางคำทั้งปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันอำเภอไชยวานแยกโรงน้ำตาลนะพี่น้องเด้อพี่น้องสิมาเจออ้อยนะครับผมสิมาเจออ้อยโอ้มันอ้อยตัวนี้ไอ้นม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  โทษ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 พี่น้อง โอ้ยนะครับผมแสบนัวอ่ะฝากพี่ฝากน้องนะเสียแคปนะฝากพี่น้องนะอีกสักครั้งบอกสถานที่หน่อยเร็วบอกสถานที่หน่อย
ปตทโรงน้ำตาลนะครับผมอำเภอไชยวานนะครับผม
อำเภอไชยวาน
ครับผมครับ
อุดรธานีเนาะ
ครับผมร้านโคขุนเตาถ่านครับ
หัวละ 279 บาท
ใช่ครับผมครับเป็นบุฟเฟ่ต์หมดครับ
ต่อหัว บุฟเฟ่ต์พี่น้องอยาก
มีทั้งหมูมีทั้งทะเลมีหมดครับ
ไม่กำจัดเวลา
ไม่จำกัดเวลา
จำกัดนะครับ
ไม่จำกัดไม่จำกัด
เอาพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องความแสบความนัวไปยังมาแรงบนอยากเก็บก็เข่าที่ข้านอันยุบันข้านเฮ็ดข้านหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำมากินพี่น้องครับเต็มพุ่งเพียงปากความแสบความนัวโอ้ยอย่ากลมเลยล่ะ มันจะถึงน้ำพอน มันจะฟงใส่ ปาดเอาละอาจารย์ฟองไอ้ขออนุญาตฝากน้องมาเด้อ
ไปไหน
มากินแล้วกินมาท่านแล้ว
ไปไหน
อย่าถามไปยัง
ฟ้า
บ๊ายบายน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหดูเนื้อครับ โอ้โห ดูจานฟองครับ ดาดน้ำหอนพี่น้อง
เอาแบบชุ่มฉ่ำนะครับ
ครับผม โอ้โห
กินปุ๊บมาเลยเหรอ มันหมดเสียมาครับ
ร้านนี้ที่ เตาถ่านโพนยางคำปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอไชยวานข้างรถน้ำตาลพี่น้องครับ